นู่นครับนะไปกองกันอยู่มุมนู้น <laughs> 10 ตัว ล้างเสร็จแล้วครับผม ครับ แล้วก็หินถ่วงไว้ครับนะ ก็มาดูน้องปลาตอนเย็นครับผมนะ ปลาหางนกยูงครับ ครับยังตื่นอยู่เลยนะครับนะ ครับ ยังตื่นอยู่นะครับเดี๋ยว นู่นครับนะไปกองกันอยู่มุมนู้น <laughs> 10 ตัว ตอนนี้ตาเบนก็ได้ ไปซื้อนี่ครับพืชน้ำครับผมนะ นี่ต้น อันนี้ต้นใบไผ่นะครับผมนะต้นใบไผ่ อันนี้เป็น สาหร่าย อะไรนะสาหร่ายเดี๋ยว นี่ครับ นี่เป็นสาหร่ายวาลิซี่ครับผมนะวาลิซี่ นะเดี๋ยวลงบ่อกันเลยครับผม ครับ ลงไปเลย แต่เบนก็ไม่ค่อยมีศิลปะในการ จัดตกแต่งบ่อนะครับผมนะ ก็ใส่ไปครับ นี่ ต้น ใบไผ่ครับ แต่เบนว่าไม่อยู่ครับนะมันจะล้มแน่ๆเลย ลอยละ <laughs> ล้มเลย <laughs> ต้องเปลี่ยนกระถางนะครับผมนะเดี๋ยวไว้ก่อนครับ ครับใส่ไปเลย อันนี้ ขาไก่ครับผมนะต้นขาไก่แดง ขาไก่แดงครับผม ใส่ไปเลยเป็นพืชน้ำหมดนะครับนะ เราก็จะแตก นะครับ สาหร่ายเดนซ่าครับนะสาหร่ายเดนซ่า นะ ครับ
โอ้ยมองไม่เห็นละตาลาย มองไม่เห็นลูกเลย
แล้วก็จะมีต้น พูด่างนะครับผมนะ อันนี้ พูด่าง ทองนะครับผมนะ พูด่างทอง ครับน่าจะใช่ <laughs> ผิดพลาดประการใดก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับนะเดี๋ยวตาเบนจะเอาใส่ในอ่างนี่นะครับ เดี๋ยวต้องไป ทำความสะอาดรากก่อนครับผมนะเอาดินเอาอะไรออกก่อน ครับผม มาก็เริ่มมาสนใจนะครับนะสนใจ ตั้งไว้ก่อนครับผมนะเดี๋ยวค่อยจัดครับผมนะปลาสนใจแล้วครับ เป็นไงครับเริ่มเป็นธรรมชาติแล้ว นะเริ่มว่ายมาหาครับผม นะครับเริ่มว่ายมาหาครับผมนะ
จับไม่สนุกเลย
เยี่ยมไปเลยครับผมนะเดี๋ยว จะเป็นไปจัดการผู้ด่างก่อนครับผมนะไปล้าง
แดดยังไม่หมด
ออกก่อนครับผมนะให้เหลือแต่ราก จะได้เอามาใส่อ่างครับผม น้องปลาก็มาเล่นต้นไม้นะครับผมนะ นี่ครับล้างเสร็จแล้วครับผม ครับ แล้วก็หินตรงถ่วงไว้ครับนะ แล้วเราก็ไปใส่ไปเลยครับ เป็นไงครับตะเบนจัดบ่อปลา <laughs> นะครับ ก็ อันนี้มันล้มนะครับผมนะ อาจจะเปลี่ยนกระถางครับ เปลี่ยนกระถาง ครับนั่นแหละครับคุณผู้ชม นี่ ตะเบนก็ได้ไปหากระถางใหม่มาใส่ครับผมนะเอาตะกร้าขนมจีนครับ ใส่หินครับผมนะ นี่ครับแล้วก็ใส่ไปเลยครับเผื่อรากเขาแตกครับผมรากเขาแตก นะครับ จัดระบบนิเวศครับผมนะ เยี่ยมไปเลย นะปลาก็สนใจครับผมนะ น้องปลาชอบใจใหญ่เลยครับ ตอนแรกบ่อโล่งๆนี่ตื่นกลัวนะครับผมนะตื่นกลัวเลย พอมีพืชน้ำมาก็ชอบครับผมนะ เข้ามาดูครับเข้ามาดูเข้ามา เล่นครับผมนะ ไปเล่นในตะกร้าแล้วครับเล่นในตะกร้าแล้ว <laughs> นะ จัดระบบนิเวศให้เขาครับ เยี่ยมไปเลยครับผม ก็ต้นพลูด่างนะครับ ตะเบนได้ทำการเอาอิฐมารองนะครับผมนะให้เขาขึ้นสูงสักหน่อยครับ แล้วก็ขึ้นสูงสักหน่อยให้มันใบให้มันพ้นน้ำครับผมนะให้ใบมันพ้นน้ำ ให้มีแต่รากนะครับจุ่มน้ำครับผมนะ เดี๋ยวมาลองให้อาหารปลาดูครับนะว่าเขาจะมากินหรือเปล่า พยายามเรียกเขาครับ <laughs> หมาเปล่า ไม่ต้องให้เยอะครับนะข้ามละ ก็ยังไม่มานะครับนะ ยังไม่มา ยังกำลังตื่นเต้นนะครับนะ กำลังตื่นเต้นอยู่ <laughs> สำรวจ <laughs> ปลาสำรวจพื้นที่ครับ เอาอะไรมาใส่นอนี่ปลาก็สำรวจครับผม นะเดี๋ยวเขาก็มากินครับนะใส่ไปนิดนึงครับ ก็ลากันไปก่อนครับผมนะ เดี๋ยวตะเบนจะอัปเดตเรื่อยๆครับผมนะ สวัสดีครับ